ครับสวัสดีครับผมจ๊อบบรรจบ พลอินทร์นะครับ ตอนนี้ก็คือผมที่ปกติแล้วเกิดจังหวัดตรัง แล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ตรังนะครับ ตอนนี้ก็งานคอนเสิร์ตก็มันเล่าเข้าหน้าฝน ตอนนี้ก็กำลังทำเพลงใหม่อยู่ แล้วก็ ทำ เพลงตอแหล <laughs> ตอแหล
เพลงตอแหล
ครับ เป็นเป็นเพลงเรเก้ครับโดยมากเป็นเพลงเรเก้ของผม เดี๋ยวยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ในช่อง เจ พี เอส Channel นะ
อยากให้เล่าให้ฟังว่าผลงานที่คนจำได้เราได้ที่เพลงอะไรคะ
ที่จำได้รู้จักกันมากก็น่าจะเป็นเพลง ดูเธอทำประมาณนั้นอะ
ลองร้อง
ดูเธอทำหรือว่ากลับบ้านเราอย่างเงี้ย
อ่ะร้องสักนิดนึง
อ่า ดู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 เธอทำทำไมถึงทำกับฉันได้อ่าประมาณนั้นแหละครับนะโอเคยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะ
ไม่ได้หายไปจากวงการเพลงเราก็ยังทำ
ไม่ไม่ได้ไปไหนก็ไม่ได้ไปไหนก็ยังทำเพลงอยู่แต่บางช่วงมาทัวร์คอนเสิร์ต